ดูนับ1 2 3ยะ นัวดิส1 เฮลเพ2 เซเลน 3 4เย้ <laughs> อยู่ตรงกลางได้50นะคะ5 6เย้เซเลนวีฟิวฟุ้ง ดูเซเลน
Oh, 50,
50
62,
อยู่ตรงกลางได้50
68, 74,
วีฟิวฟุ้ง
74, 7, 4.
4ได้74แต้มค่ะ
เก่งมากมาก
เก่งขอบคุณค่ะปกติ เขาให้ปลาครั้งละ3ลูก นะคะเกมปกติเขาบอก วันนี้เราปาครั้งหนึ่ง6ลูก1 2 3 4 5 6
25, 39, 50, 64, 74, 90.
โอ้ดูฮัทแม่
90, ja.
90 น้อยสิได้90โอ้เก่งมากๆเนี่ยค่ะรอบที่ดิฉันเฟี้ยงมานะคะ
90.
ข้างบนสุดจะนับเป็นเลข50นะคะ50คะแนน50ตัวนี้นะคะ แถวไหนนะคะแถวนี้นะคะ19อันนี้นะคะ19ช่อง19เนี่ยค่ะก็นับนะคะ นับเป็น19นะคะ แถวนี้ก็ได้แถวที่3นะคะ กับสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็ได้ช่องที่3แล้ว ช่องที่6นะคะก็นับเป็น6นะคะเพราะว่ามันอยู่ช่องข้างใน รวมทั้งหมดนะคะ พ่อบ้านนับให้ได้81แต้มค่ะ อีกลูกหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด6ลูกอีกลูกหนึ่ง เพียงไม่โดน เดี๋ยวมาว่าใครจะชนะ เกมต่อไป Begin เหรอ Begin Yes begin เหรอ ฮะยาวตอนไหน6ลูกนะคะดูซิว่าจะได้กี่แต้ม ว้าว 1 2 3ว้าว โอ้ย 4ไม่โดน โอ้ย 6 Eine schon gefallen, das ist so. Ja! <laughs> Gib mir five. Hat's gefallen, auszählen, oder? ไม่นะคันดูเล่เด่นไว้อีกคันคัดอีกคันมักน้อยอีกนิดมักเมีย
3 mal 16 sind,
Das ist nicht out, oder? ไม่ ออก
nein, das ist dreimal. Hier zweimal, einmal, einmal und hier dreimal. 48, 65, 82, 84,
Wie viel Punkt hast du?
84.
24 24แต้ม hat. Wenn du komm hier, dann dreimal zählen.
Dreimal.
ถ้ามาตรงสีดำนะคะ ตรงนี้
Hier zweimal. Und hier 25 und hier 50.
ถ้ามาตรงนี้นับได้16 3ครั้ง ถ้ามาตรงนี้นับ16ได้2ครั้ง Und nochmal innen, wie viel mal
25 und 50.
อันนี้2อันนี้นับได้3ครั้ง
Aber wo ist Pfeil?
เขาได้24แต้มค่ะ ดูที่ว่าใครจะชนะ โอเค ไอ ไว้ 3 4 5ว้าว อันนี้ก็จะเป็นลูกนะคะ เบาๆนะคะ ลูกไม่หนัก เดี๋ยวจะมาลองปาดูซิว่า ความห่าง ระยะห่าง ระยะห่าง2 เมตรนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะ Wie machen? So alles sehen, oder? มาดูซิว่าจะ <laughs> ลูกที่2ลูกที่3 อุ้ยลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หกเอ เซเลนฟอร์พุ่งอะนะ ฮะ เซ็ก สวยเซ็ก
Was?
อุนน้อย
Außen gilt nicht, musst du hier rein.
Also und dann Punkt zählen, oder?
3.
Nur drei. Das ist 1000, okay. อ๋อ Nicht schön. Eins, zwei. Schau mal, nur deine.
Jetzt du.
วันนี้จะมาเล่นเกมนะคะปาลูกดอก นะคะ ว่าจะปาโดนไหมลองดูสิ